ส่องกระแส 4 พรรคการเมือง 13 พฤษภาคม 2568 สส.กฤษฎิ์ ชีวธรรมานนท์ เขต 6 ชลบุรี ยืนยันย้ายซบพรรคกล้าธรรม หลังยื่นหนังสือยุติบทบาทกับพรรคประชาชนตั้งแต่เมษายน ชี้ไม่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคทั้งสื่อและงานจังหวัด พรรคเพื่อไทยยืนยันไม่ยุบสภา ทุกพรรคร่วมรัฐบาลพร้อมร่วมมือ ล่าสุดเตรียมพิจารณาพรบงบประมาณ 28-30 พฤษภาคมนี้ ขอประชาชนอย่าสับสนจากข่าวลือ หวั่นกระทบความเชื่อมั่นรัฐบาล อุตตม สาวนายนและสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ ประกาศลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ คาดกังวลสถานการณ์การเมืองและแนวทางพรรค บิ๊กป้อมอวยพรให้โชคดี ยังไม่ยืนยันย้ายไปพรรคใหม่ เฉลิมชัย ศรีอ่อน หัวหน้าประชาธิปัตย์ ยันไม่แทรกแซงคดีสจ.กอล์ฟ ลูกชายสส.สงขลา สั่งลูกน้องรุมทำร้ายตำรวจเลือกตั้ง ชี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลให้กระบวนการยุติธรรมจัดการ